ตรึบ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อีซ้าย Studio เช่นเคยวันนี้คุยก่อนเกมนะ จากหลังเกมซะหน่อยนะ แต่เมื่อวานนี้ต้องขออภัยไปด้วยนะจ๊ะ ไม่ได้มาตามนัด <laughs> นัดว่าตามจริงเมื่อวานนี้มีบรรยายสดคู่ปืนใหญ่อาร์เซนอลแต่ด้วยความผิดพลาดทางเทคนิคครับ ลืมจ่ายค่าเช่าสัญญาณดาวเทียม <laughs> เลยไม่สามารถถ่ายทอดสดได้นะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้นี่ชดเชยให้เดี๋ยววันนี้เข้าตั้งแต่คู่ สองทุ่ม 45 เลย เราดูเรเวอร์คูเซ่นแล้วก็ยิงยาวเลยครับ ไม่ต้องตัดไปต่อที่คู่บรรยายสดหลักก็ ไลป์ซิกเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลส่วนคู่ซิตี้สปาร์ตาปรากอัปเดตสกอร์ร่วม แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกกับทางบาร์เซโลนาเดี๋ยวขึ้นอัปเดตสกอร์ร่วมไปด้วยกันครับวันนี้คู่ใหญ่หลายคู่นะคู่ใหญ่หลายคู่เดี๋ยววันนี้เรามาดูของค่ำคืนนี้ก่อนไปดูค่ำคืนนี้อัปเดตสกอร์เมื่อวานนี้กันหน่อยดีกว่าครับเมื่อวานยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเองก็ ต้องใช้คำว่าเตะไปหลายคู่แล้วก็หัวเมืองใหญ่ของหลายๆประเทศก็น่าจะเก็บชัยชนะได้ตามๆกันอาจจะมีพลาดบ้างบางทีเหมือนในคู่ ห้าทุ่ม 45 เองยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเตะ2คู่เอซีมิลานครับชนะคลับบรูซไป 3-1 ส่วน โมนาโกนะใช้คำว่าตัวแทนสั่งจากฝรั่งเศสนี่กดทางซาเวด้านะเรสตาเบลเกตไป5-1ครับต้องใช้คำว่ายิงกันไส้แตกส่วนคู่ตี2ที่น่าสนใจอาร์เซนอลเบียดแบบเฉือนๆสมชื่ออาร์เซนอลเลยช่วงหลังนะ 1-0 คือจบเกมเลยครับอาร์เซนอลชนะชัคเตอร์โดเนต 1-0 แอสตันวิลล่าน้องใหม่ผลงานยังแรงต่อเนื่องครับโอ้โหตามจริงเจอทีมแกร่งอย่างโบโลญญาจากอิตาลีตอนแรกก็คิดว่าจะ แบบอาจจะอื่นนะแต่ใครจะไปเชื่อครับวิลล่า2นัดเจอบาเยิร์นเจอโบโลญญา ตอนนี้แหละเก็บ9คะแนนเต็มบ้านใช่ไหมโอ้โหผลงานสุดเลยนะกิโลน่าครับชนะบาวิสต้า 2-0 จูเวนตุสคาบ้าน <laughs> เนี่ยแหละครับที่หนักจูเวนตุสแพ้สตุตการ์ดแล้วก็ปารีสทำได้แค่เสมอ PSV แต่คู่ที่สนุกเลยคือเรอัลมาดริดนะมาดริดเองเมื่อวานนี้เปิดบ้านเจอโบรุเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งหลายๆคนน่าจะทราบครับว่าคู่นี้มันรีแมตช์คู่ชิงนะสุดท้ายเนี่ยครึ่งแรกดอร์ทมุนด์นำ 2-0 โอ้โหในใจบอก 7K เสือเหลืองมาที่ไหนได้ครับครึ่งหลัง ไปถอดชุดเสือเหลืองออกไปใส่เป็นชุดแมวกาฟิลเข้าไปโอ้โหโดนราชันคุดขาว กระซวกที5ลูกเลยครับเสียผู้เสียคนเลยครับสุดท้ายมาดริดพลิกกลับมาชนะ 5-2 คือแฟนดอร์ทมุนด์ดูครึ่งแรกกับครึ่งหลังนี่ต้องใช้คำว่าคนละอารมณ์เลยนะโอ้โหราชันชุดขาวนี่ก็มาโหดเหลือเกินแกเหมือนแค้นใครครับและเป็นแฮตทริกของ เวนิซิอุสจูเนียร์ด้วยนะครับถือว่าผลงานดีต่อเนื่องนะเรามาดูของค่ำคืนนี้กันหน่อยดีกว่าครับของค่ำคืนนี้เองมีหลายคู่เหมือนกันแต่เราเอาคู่หลักก่อนที่เราบรรยายสด 100% แน่ๆนั่นก็คือลิเวอร์พูลครับไปเยือนไลป์ซิกปัญหาอาการบาดเจ็บของทางลิเวอร์พูลเองก็ต้องยอมรับว่า มันก็ไม่ได้หนักมากแต่มันดันเป็นจุดที่ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตใช้บ่อยนั่นคืออาริซอนเบเกอร์และอีกตัวหนึ่งที่ต้องเช็คฟิตเลยนั่นคือเดียโก้โชต้าครับเพราะว่าเดียโก้โชต้าเองเนี่ย นัดที่เจอกับทางเชลซีเองเนี่ยโดนเปลี่ยนออกเพราะมีปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแต่ก็ต้องดูครับว่าจากรายงาน Official ของสโมสรเองยังไม่ได้มีการออกมายืนยันว่าเจ็บยังไงนั่นหมายความว่าโอกาส ที่จะได้ลงก็ยังมีนะก็ยังมีครับส่วนของทางเจ้าบ้านเองถ้าเราไม่ติดเซตเดิมๆอย่างพวกเดวิสรามเอยซาวิสเกอร์หรือแม้กระทั่งตัวนิโคลัสไวเองเนี่ยมีโอเพนด้ากับทางไฮดาร่าเนี่ยครับที่ต้องเช็คฟิตแต่ไฮดาร่าเองล่าสุดเนี่ย เช็คของทางสโมสรแล้วน่าจะลงได้รวมถึงทางหลุยโอเพนด้าด้วยนะโอกาสที่จะได้ลงก็มีสูงครับซึ่ง 11 ที่รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่น่าจะลงของทั้ง2ทีมของทางลิเวอร์พูลเองก็ full option เลยครับผู้รักษาประตูยังเป็นเคเลเฮอร์อยู่คู่เซนเตอร์ฟานไดโกนาเต้ช่วงหลังนี้ต้องใช้คำว่าแข็งโป๊กนะซ้ายร็อบโบขวาเป็นเทียนอเล็กซานเดอร์อาร์โนถือว่าแผง back four ของทางลิเวอร์ตอนนี้กลับมาโชว์ผลงานได้ค่อนข้างโดดเด่นเลยครับส่วน3ตัวกลางก็เป็นบอสไลน์อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นัดที่แล้วเนี่ยได้ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ค่อนข้างดีหลายๆคนอาจจะเชียร์ให้เคอร์ติสโจนลงต่อแต่อย่าลืมนะครับว่าเคอร์ติสโจนเองเนี่ย เจอบอลเร็วๆของเยอรมนีเข้าไปโจนมีเนี่ยนะต้องอาจจะต้องใช้ความนิ่งของอลิสเตอร์ครับอีกตัวหนึ่งก็คือไรอันกาเวนเบิร์กส่วน3ตัวหน้าเนี่ยซาร่าแน่ๆหลุยดีอาร์ตกับกักโปอาจจะมี rotation ครับเพราะว่านัดที่แล้วกักโปได้ลงก่อนละส่วนนัดนี้ดาวินนูนเยสกับโชต้าเนี่ยถ้าโชต้าไม่พร้อมก็คงต้องเป็นดาวินนูนเยสแหละครับไอ้น้องหนู วันนี้จะได้พังอาจและนูเยสนะ ส่วนของทางเจ้าบ้านเองต้องใช้คำว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะโดยเฉพาะคู่หน้าอย่างเบนจามินเซสโกกับทางหลุยโอเพนด้ามีทางเจ้าหนูซาวิซิมอน คัมพี่หรือแม้กระทั่งตัวนูซ่าเองถือว่าคือจะบอกว่าด้วยรูปแบบการเล่นของทางไรซิกเนี่ย มันคือของแสลงของลิเวอร์พูลเพราะอะไรเพราะไลซิกเขาเล่น 4-4-2 ลิเวอร์เล่น 4-3-3 โดยปกติลิเวอร์เองเราจะสังเกตเลยครับว่าถ้าพวกเขาสามารถเล่นเกมที่สามารถเปิดหน้าเปิดตาได้พวกเขาจะมีโอกาสเล่นจังหวะ fast break ซึ่งเป็นจุดเด่นของนักเตะชุดนี้ของลิเวอร์พูลในหลายๆจังหวะเนี่ยพวกเขาจะได้ประตูจากจังหวะ fast break ค่อนข้างเยอะคือจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเปิดเกมใส่แล้วเสียการครองบอลเสียบอลเสียระบบลิเวอร์จะชอบลงโทษจากจุดนั้นซึ่งการเจอกับทางไรซิกเนี่ย มันคือการส่องกระจกไลซิกเองในมาตรฐานและด้วยระบบการเล่น 4-4-2 ของอาเบียไรซิกเองเนี่ยต้องยอมรับว่ามันคือ ตัวต่อกรของรูปแบบการเล่นของลิเวอร์เลย เพราะรูปแบบการเล่นเนี่ยจะเป็นลิเวอร์พูลเองที่มีโอกาสเซตและครองบอลในแผงมิดฟิลด์มากกว่า แน่นอนนะเพราะด้วยระบบ 4-3-3 ส่วนของทางไรซิกเองมิดฟิลด์คู่กลางอย่างทางเบอร์มาแนนกับทางคาปี้เองเขาจะดันต่ำลงมา เพื่อยืนเป็น hard man หรือเป็นมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติ หน้าคู่เซนเตอร์ เพื่อให้ลิเวอร์พูลขยับ แต่ระหว่างนั้นไอ้2ตัวกลางที่ลงมาเป็น hard man ไอ้2ตัวข้างเนี่ยแหละครับซาวีซิมอนหลุยโอเปนดาพวกเนี้ยจะขยับสวนทางกับมิดฟิลด์ตัวรับ เข้าใจความหมายไหม นั่นหมายความว่าการเซตบอลในแผงมิดฟิลด์แดนกลางของลิเวอร์ถ้าผิดพลาด ไรซิกรอลงโทษ ผมถึงบอกมันเหมือนกระจกเงาตัวเองครับ แล้วไปเล่นที่บ้านของอาเวียไรซิกไม่ง่ายแน่นอนครับ สาวกของทางปีศาจแดง ถึงบอกว่าทำไมควรใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มากกว่าเคอร์ติสโจนเหตุผลง่ายๆครับ เพราะว่า error ของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มันน้อยกว่าเคอร์ติสโจนแล้วมันดันเป็นตำแหน่งที่สำคัญเลยนะ เพราะว่าถ้าคุณไปเสียบอลจากแผงมิดฟิลด์ระยะประมาณ 40 หลากลางสนามเนี่ย คือถ้ามาวัดกันนะเวลาเนี้ย เกม fast break ถ้าเราดูจากรายละเอียดนะลิเวอร์เองในช่วงหลังโมฮัมเหม็ดซาร่าไม่ได้จี๊ดขนาดนั้นหลุยดีอาร์ตมาบ้างไม่มาบ้าง แต่ถ้าเทียบกับของอาเบียไรซิกอย่างหลุยเอเบนดาซาวีซิมอน หรือแม้กระทั่งกองหน้าตัวใหญ่ที่วิ่งดีอย่างเบนจามินเซสโกคู่นี้ต้องใช้คำว่า เช็ดเคสนุกแน่นอนครับนะทั้งสาวกผีแดงไม่ใช่สาวกผีแดงผีแดงไม่ได้เตะถ้วยดีนะสาวกหงแดงแล้วก็สาวกของทางไรซิกเดี๋ยวเจอกันครับในช่วงตี 2นะครับผมนะคราวนี้เราข้ามที่คู่ใหญ่ไปอีกคู่หนึ่งดีกว่าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับสปาร์ตักปาร์ค ไม่ง่ายไม่ใช่ว่าไม่ง่ายไม่น่ายากครับ <laughs> แมนเชสเตอร์ซิตี้เองต้องใช้คำว่า ด้วยผลงานในฟุตบอลยุโรปเนี่ยทีมที่ไม่เคยเจอซิตี้เลยอ่ะแล้วเจอซิตี้นัดแรกเนี่ยเละทุกทีมใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับเละทุกทีมเหตุผลง่ายๆเพราะว่าบอลของซิตี้มันมีความเขี้ยวในระบบเปอร์เซ็นต์การครองบอลจังหวะการเข้าทำแล้วก็พอทีมมันไม่เคยเจอกันเนี่ยนักเตะของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะ feel ประมาณว่าไม่รู้ว่าจะต้องเล่นยังไงหรือประกบยังไงมันจะไม่เหมือนทีมในลีกนะเพราะว่าทีมในลีกเนี่ย มันเคยเจอกันแล้วแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรมันเคยเจอกันแล้วแล้วมันรู้ว่ามันต้องประกบยังไงส่วนทีมเยือนอย่างสปาร์ตาปาร์คเองเนี่ยต้องยอมรับเลยครับว่าโดยปกติพื้นฐานเป็นทีมที่เสียประตูง่ายอยู่แล้วนะเสียประตูแทบจะทุกนัดไม่ว่าจะในลีกบอลยุโรปอะไรพวกเนี้ยคือเป็นทีมที่มีเปอร์เซ็นต์การเสียประตูต่อนัดเกินลูกตลอดอยู่แล้วการเจอซิตี้หายห่วงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บชัยชนะได้แน่นอนแล้วก็น่าจะมีการ rotation เยอะเพราะว่า ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้รายชื่อคนเจ็บก็ยังเหมือนเดิมครับโรดี้เควินเดอบรอยคายวอลเกอร์กลับมาเจ็บเหมือนเดิมนะคายวอลเกอร์นี่ช่วงหลังนี่เหมือนยังไม่หายขาด แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจ้องทางออสการ์บ๊อบแต่ออสการ์บ๊อบนี่ก็เป็นอะไรครับ ส่วนของทางสปาร์ตักปาร์คเองตัวหลักอยู่ครบมีแค่ทางตัวอิบานิสตัวเดียวนะครับที่ไม่สามารถลงในนัดใดนี้ได้นะ ที่เหลือก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมทั้ง 2 ทีม แต่การไปเยือนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมเนี่ย ต้องยอมรับว่า เตรียมชุดเกราะ <laughs> เข้าใจความหมายไหมคือเล่นกับซิตี้ต้องเตรียมชุดเกราะ ถ้าเล่นกับซิตี้ไปเตรียมปืน ไปเตรียมระเบิด ไปเตรียมมีดสุดท้าย ตายหมด <laughs> แต่ถ้าเตรียมชุดเกราะมันยังพอมีโอกาสรอด <laughs> ต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะ ส่วนอีกคู่หนึ่งที่โอ้อันนี้คู่ ตามจริงเสียดายเหมือนกันครับ เพราะว่าคือกลายเป็นว่าช่วงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในช่วงลีก part เนี่ย มันเสียดายหลายอย่างตรงเนี้ยแหละครับ เพราะว่าคู่ใหญ่มันเตะเวลาเดียวกันหมดอะถูกไหมคือถ้าเป็นรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย มันยังเฉลี่ยเนาะว่าแบบ สัปดาห์นี้มีคู่ใหญ่เตะคู่หนึ่งคู่เล็กคู่ใหญ่สลับไปอย่างเงี้ย แต่พอมันเป็นลีก part ด้วยจำนวนทีมที่เพิ่มขึ้นมันต้องเตะพร้อมกันหมดแล้วดูดิ ไลป์ซิกเจอลิเวอร์ ซิตี้ก็อยากดูบาร์ซ่ามาดริดก็น่าดูคือแบบอะไรก็ไม่รู้อะทีมใหญ่ๆมาเจอช่วงเวลาเดียวกันหมดแล้วก็เลือกไม่ถูกเลยคราวนี้ถูกไหม ก็ไปว่ากันครับ ส่วนของคู่บาร์เซโลนากับบาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนากับบาเยิร์นมิวนิกเอง ถ้าเอาตัวผู้เล่นที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ เอาจริงๆทั้ง 2 ทีม ต้องใช้คำว่าค่อนข้างพร้อมด้วยกันทั้งคู่ครับ เพราะว่าตัวเจ็บส่วนมากจะเป็นตัวที่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้เป็นตัวหลักอยู่แล้ว แต่จะมีปัญหาก็คือของบาร์เซโลนาที่เป็นทางอิริกกาเซียที่โดนแบนใบแดงไปแค่นั้นเลยครับ ส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเป็นพวกออโรโคของบาร์ซ่านะ เฟอร์รันตอเรส แฟรงกี้เดอะจอง อันเดรสคิสเตนเซนหรือแม้กระทั่งตัว อิริกาเซียเนี่ย คือพวกนี้เขาหายไปสักพักละ ตัวที่ได้ลงต่อเนื่องของบาร์เซโลนาไม่ว่าจะเป็นทางคูบาซี่ เด็กสเปนอายุยังน้อยอยู่อิงโก้ไอตัว อิงโกมาติเนสด้านซ้ายก็เป็นทางอาริจันโดเบรสนะด้านขวาคุนเด้คู่กลางก็เปดี้คาเซโด3ตัวลุยก็อย่างพวกยามาลราฟินยาอันซูฟาตินะอันซูฟาติเริ่มกลับมา ผลงานดีต่อเนื่องแล้วก็หน้าเป้าอย่างเป็นเลวานดอฟสกี้ส่วนของบาเยิร์นมิวนิกถ้าเอาตัวเจ็บเองมีโจเซฟสตานิซิกที่เจ็บอยู่ปาบโลวิกปาบโลวิกนี่เจ็บเยอะเลยครับปาบโลวิกเองเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่า เช็คล่าสุดเนี่ยเหมือนกระดูกจะแตกเลยนะน่าจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะแต่แผงแดนกลางของ ทางบาเยิร์นก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่สามารถตัวทายตัวแทนขึ้นมาได้เยอะโดยเฉพาะโจชัวคิมมิดนี่คือฟิลิปลามเวอร์ชั่น 2024 แกเล่นทุกตำแหน่งจริงๆนะแบ็กก็ไปเล่นครับมีราฟาเอลเกเรโรนะแต่ไม่ใช้คิมมิดเล่นตอนนี้ปาบโลวิชเจ็บก็เอาคิมมิดดันขึ้นมาแล้วก็เอาเกเรโรไปเล่นครับส่วนตัวอื่นของบาซ่าของบาเยิร์นนี่ครบครับแฮร์รี่เคนแฮตทริกล่าสุดแซกเจนาบี้ มิเชลโอลิเซ่คิงสเล่โคมันคอนลาดไลเมอร์แล้วกลายเป็นว่าในช่วง เขาเรียกว่าอะไรนะในช่วงหลังของทางบาเยิร์นมิวนิกของทางกอมปานีเนี่ยหนึ่งคนที่ได้รับบทบาทน้อยและก็ดู drop ไปเลยนั่นคือเจ้ามูเซล่าครับ คือแปลกนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเปลี่ยนผู้จัดการทีมมากี่คนกี่คนนะ ใช้เจ้ามูเซล่าเป็น key man สำคัญหมดแต่การมาของมิเชลโอลิเซ่เนี่ยไอ้หนูไมเคิลโอลิเซ่เนี่ย คือใครจะไปเชื่อครับเซตเยาวชน บอล23ฝรั่งเศสอย่างมิเชลโอลิเซ่เบียดทางมูเซล่าตกอ่ะโอ้โหคือแต่ต้องให้จริงครับโอลิเซ่เป็นนักเตะที่เหมือนจะไม่มีอะไรแต่แม่งแพรวสุดๆนะต้องให้เลยครับแล้วชั่วโมงนี้โอลิเซ่กับแฮร์รี่เคนลงตัวมากคือถ้าเทียบกับเจ้ามูเซล่าเพราะว่ามูเซล่าเองเนี่ยปัญหาหลักของเขาไม่ใช่ฟอร์มส่วนตัวแต่ปัญหาหลักของเจ้ามูเซล่าคือการเล่นเป็นทีมมันอาจจะยังไม่ smooth เท่ากับมิเชลโอริเซ่ครับคู่นี้โดยส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าบาเยิร์นมิวนิกเองดูดีกว่าบาร์เซโลนาเหตุผลง่ายๆเลยครับว่าคือบาร์เซโลนาเองในช่วงหลังเนี่ยผลงานในเกมบุกใช้ได้เลยแต่ปัญหาของพวกเขาคือเกมรับเนี่ยแหละครับเพราะว่าเกมรับของบาร์เซโลนาเองหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นทางอินโกมาติเนสคูบาซี่อเลจานโดเบรดหรือแม้กระทั่งกุนเด้รวมถึงมิดฟิลด์ตัวรับอย่างเปรดี้แล้วก็ทางมาร์คคาซาโดเองเนี่ย คือพวกเนี้ยต้องยอมรับว่ามันยังเป็นยังไม่ใช่ตัวระดับ A บวก เข้าใจความหมายไหมแล้วไปเจอพวกแข็งแข็ง peak ๆอย่างพวกโคมันจาดาบี้แฮร์รี่เคนคิมมิดไลเมอร์เนี่ยเหนื่อยเหมือนกันคู่นี้ผมว่าน่าจะสนุกแต่โดยส่วนตัวผมจะมองว่าบาเยิร์นน่าจะสามารถเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะจัดไปครับก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการติดตามอยู่เจอกันช่วงประมาณ วันนี้น่าจะเข้าตั้งแต่ช่วงคู่เลเวอร์คูเซ่นเลย 5:45 เลเวอร์ไปเยือนเบรนท์ของทางฝรั่งเศสนะครับก่อนไปลืมอย่าแนะนำสิ่งดีๆเช่นเคย โปรดีจัดไปครับสำหรับสาวกสาย YouTube Premium ครับ โปรโมชั่นดีๆ ช่วงนี้นะครับ เริ่มต้นเพียง 14 บาท หรือรายเดือนเพียง 59 บาทนะ มีทั้ง YouTube แล้วก็ Netflix นะครับ ฐานลูกค้ามีมากกว่า 18,000 คนครับ และที่สำคัญมีการต่ออายุการใช้งานแบบอัตโนมัติ สามารถรับชมได้ทั้งโทรศัพท์มือถือ หรือแม้กระทั่งทีวีครับ ลูกค้าคนไหนสนใจสามารถแอดไลน์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอมาได้เลยนะครับผม โอเค ไปละ เดี๋ยวเจอกันอีกทีช่วงบรรยายสด5ทุ่ม45ครับ ดูเลเวอร์แล้วก็ยาวไปคู่ลิเวอร์ไรซิกเลยสำหรับวันนี้ไปเลยจ้ะ สวัสดีครับผม วันนี้บรรยายสดปกติจ่ายค่าเช่าดาวเทียมไปเรียบร้อยแล้ว